สวัสดีค่ะทุกคน เยอรมันกับออนยาวันนี้นะคะ ออนก็มีคำศัพท์นะคะ ที่เกี่ยวกับ <laughs> อาการเมาค้างนั่นเองนะคะ อาการเมาค้าง เป็นคำศัพท์สำหรับสายนักดื่มเลยนะคะ คนที่ชอบดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหลายนะคะ ในภาษาอังกฤษถ้าอาการเมาค้างเนี่ยเขาจะเรียกว่า hangover ใช่ไหม มีหนังด้วยนะ ออกมา 2-3 ภาคแล้ว สนุกดี ใครยังไม่ได้ดูไปหาดูนะ เออ ตลก มีไปถ่ายทำที่เมืองไทยด้วยนะ อ่ะ แล้วก็ถ้าอาการทรมานจากการเมาค้างเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าอะไร hungover ใช่ไหม ก็คือแบบผะอืดผะอมแบบ คือหลังจากที่เราปาร์ตี้จนหนักหน่วงกินดื่ม <laughs> จนหนักหน่วงพอตอนเช้ามาเราจะแบบผะอืดผะอม แล้วก็แบบอยากจะอ้วก อยากจะอาเจียนหรือแบบไม่มีแรงอะไรพวกนี้นะคะ คืออาการเมาค้างพวกนี้ในภาษาเยอรมันนะคะ เขาจะเรียกว่า Kater นะคะ หรือ verkatert นะคะ einen Kater haben นะคะ อย่างเช่นนะคะ ออนบอกว่า <laughs> Ich habe gestern zu viel getrunken ก็คือเมื่อวานดื่มเยอะไปนะคะ Jetzt habe ich einen Kater ก็คือแบบโอ้ตอนนี้แบบฉันแบบว่า hungover มาก คือแบบทรมานจากอาการเมาค้างนะคะ หรือนะคะ ถ้ามีคนมาถามเราว่า Bist du immer noch verkatert นะคะยังเมาค้างอยู่หรือเปล่า Ja, ich bin echt verkatert <laughs> ใช่ ยังเมาค้างอยู่เลยนะคะ คือคำว่า Kater หรือว่า verkatert เนี่ย คือความหมายเหมือนกันนะคะ ก็คือเมาค้างนั่นเองนะคะ คืออาการทรมานจากการเมาค้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบคลื่นไส้ปวดหัวอาเจียน นอนซม หรือผะอืดผะอมอยากจะอ้วกนะคะ <laughs> แล้วก่อนจากออนมีอะไรมาให้ทุกคนดูนะคะสำหรับใครนะคะที่มีอาการเมาค้างบ่อยๆ ออนจะบอกก่อนว่าออนไม่ได้ค่าโฆษณานะ อันนี้เลยนะคะ Katerfrei <laughs> มันนะคะคือแบบว่าช่วยลดอาการแบบว่า hungover นะคะ ช่วยลดอาการ verkatert นะคะ หรือจะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ หรือจะเป็นยี่ห้อนี้ อันนี้หาซื้อได้เลยนะที่ DM นะคะ หรือ Müllermarkt นะคะ คือแต่ออนบอกว่าออนลองยี่ห้อนี้แล้ว ไม่โอเคนะคะสำหรับออนนะคะ แต่ยี่ห้อนี้เนี่ยออนว่ามันโอเคนะ มันเปรี้ยวๆ คือถ้าเราดื่มสมมุติเรากลับมาจากปาร์ตี้ตอนกลางคืนใช่ไหมคะ ออนจะแกะให้ดูนะคะ กลับมาจากปาร์ตี้ตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็เอาไอเม็ดฟู่เนี่ยใส่นะคะ ผสมน้ำนะคะ กิน1แก้วก่อนที่เราจะนอนนะคะ และตอนเช้านะคะ ตื่นมาก็เอาผสมน้ำกินอีก1แก้วนะคะ รับรองนะคะ ไม่ปวดหัวไม่ผะอืดผะอมไม่verkatert แน่นอนนะคะ <laughs> คือใครถ้าเป็นสายแบบว่าชอบดื่มอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วปวดหัวหรืออะไรเงี้ยลองไปซื้อมาดูนะ มันมี2ยี่ห้อนะ คือนี่ไม่ได้ค่าโฆษณานะ เพียงแต่ว่าจะมาแชร์ให้รู้เท่านั้นเอง <laughs> หรือถ้าใครนะคะไม่อยาก ทานพวกนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ เขาเรียกส้มอะส้มหนึ่งผลนะคะ หรืออะไรอะ orange ที่เป็นลูกโตๆอะค่ะ ที่เป็นส้มฝรั่งนะคะ ผ่าครึ่ง แล้วก็หั่นๆๆนะ แล้วกินส้มนะคะ สักครึ่งลูก เสร็จแล้วตามด้วยน้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะคะ หลังตื่นนอนนะ หลังจากที่เราตื่นนอน รับรองนะคะ อาการ Kater หรือ verkatert เนี่ย หายไปแน่นอนนะคะทุกคน ใช้ชีวิตได้ปกติเลย <laughs> เอาล่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะ ตามสไตล์ออนยานะทุกคน <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปดีๆ คลิปหน้าค่ะ Ciao.